สวัสดีค่ะทุกคน คลิปตาม request วันนี้นะคะทรายจะมาสอนเซ็ตผมแบบยูนาบีนะคะ คือจะบอกว่าพูดชื่อนี้บ่อยมากๆนะคะ เอาจริงๆทรายยังไม่ได้ดูหนังเลย แต่ว่าทุกคนก็คือส่งรูปมากันเยอะมากหลังจากที่ทรายไปตัดผมทรงนี้มานะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าทรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นหน้าม้าอย่างนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าตอนแรกใครได้เห็นรูปของทรายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันผ่านมาแบบสามอาทิตย์แล้วนะคะ ผมข้างหน้ามันก็เลยยาวมากทรายก็เลยใช้วิธีการที่เบี่ยงออกอย่างนี้ เพราะว่าตอนนี้จะไปหาพี่แปะก็ไม่ได้ เนื่องจากว่ารัฐบาลยังไม่เปิดให้ร้านทำผมเปิดเนาะ ก็ไม่รู้ว่าตอนที่คลิปนี้ออกไปร้านทำผมจะเปิดแล้วหรือยังนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเซตเป็นหน้าม้าแบบแสกกลางอยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆดู อันนี้คือผมที่เราแค่สระผมเสร็จแล้วเป่านะคะ มันก็จะเป็นแบบอารมณ์ประมาณนี้ ทีนี้วิธีการเซตของทรายนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยคือเราต้องมีอุปกรณ์ ซึ่งทรายใช้ที่ม้วนผมอันนี้ของเลอซาชา แต่ทรายไม่แน่ใจว่าเขายังมีขายอยู่หรือเปล่า เพราะว่าอันเนี้ยสิบปีแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ประมาณ สามสิบแปด มิลนะคะ คือถ้าใครมีที่ม้วนผมไซส์ใหญ่ประมาณสัก สามสิบสอง หรือ สามสิบแปด เนี่ยดีมาก เพราะว่าผมทรงนี้เวลาที่เราเซตนะคะ เราจะต้องการให้มันดูมี volume ดูเซอร์เซอร์แต่ว่าไม่ใช่ลอนขดๆแน่นๆ เป็นเกลียวแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้เจ้าตัวที่ม้วนผมที่ค่อนข้างใหญ่แบบนี้ ง่ายมาก เราจะบอกว่าเป็นวิธีการม้วนที่แบบโคตรเร็ว ก็คือแบ่งผมออกครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นผมแกะแบบนี้ จริงๆ ถ้าใครที่มีผมเส้นเล็กแบบทรายแล้วก็เป็นผมที่ตรงอยู่แล้ว ผมค่อนข้างลื่นนะคะ อาจจะต้องใช้พวก Sea Salt Spray หรือ Beach Wave Spray อย่างเงี้ยนะคะ ในการฉีดก่อน เพื่อที่จะทำให้ผมเราเนี่ยมันลดความลื่นนะ ผมมันจะมีความหนืดๆ มันจะมีความสากที่ผมทำให้ผมของเราเวลาที่ม้วนเนี่ย มันจะอยู่ทรงได้ดีกว่าการที่ผมมันลื่นๆ เพราะผมลื่นๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะคลายตัวได้เร็วมาก ปกติอะทรายใช้แต่ว่าวันนี้ทรายไม่ได้พกมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็บอกเพื่อนๆเอาไว้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครมีลักษณะผมคล้ายๆกันนะคะ อย่าลืมใช้ Sea Salt Spray พ่นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะม้วน ทีนี้ก็แบ่งผมนะคะ ตามที่เคยสอนไปเลยก็คือของทรายจะแบ่งง่ายมาก ก็คือแบ่งเป็นครึ่งหน้าครึ่งหลังแบบนี้นะคะ วิธีเซตผมทรงเนี้ยเราใช้เป็นช่อที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ คือเราไม่ได้ต้องการช่อเล็กๆอ่ะ เราก็จะแบ่งสักสามละกัน ประมาณนี้นะคะ แล้ววิธีการก็คือดึงมาข้างหน้านิดนึงนะคะ เนี่ยดึงขึ้นมาข้างหน้านิดนึง แล้วเราก็ม้วนออกก็คือการม้วนออกจากกรอบหน้าไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวที่ม้วนนะคะ จะพยายามตั้งตรงแบบนี้ทั้งหัวนะคะ โอเค ได้ประมาณนี้ หนีบมาหน่อยไม่ไม่มาปนกันนะคะ จริงๆม้วนให้มันเหลือช่วงปลายนิดนึงแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะได้ดูแบบปลายพิ้วๆเซอร์ๆหรือว่าใครจะม้วนสุดไปเลยก็ได้เหมือนกัน ช่อหน้านี้นะคะก็คือม้วนไปเลย คือมันเป็นการม้วนผมที่ไม่ต้องการแบบแผนอะไรมากเลยค่ะ เหมือนเราหยิบมาช่อใหญ่ๆแล้วเราก็พยายามม้วนออกม้วนออกม้วนออกให้หมดทั้งหัวแค่นั้นเลย ง่ายมากๆแล้วก็ใช้เวลาเร็วมาก เมื่อเทียบกับตอนที่ทรายแบบไว้ผมยาวเท่ากันทั้งหมดเลยแบบเนี้ยทรายรู้สึกว่าการที่ซอยเป็นทรงแบบนี้คือแบบใช้ชีวิตโคตรง่ายโอเคเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ ได้ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเราจะมีการมาจัดทรงอีกทีทีหลังนะคะ อันนี้ก็คือเก็บไว้ก่อน อย่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือเราจะเป็นลอนคล้ายๆใหญ่ๆนะคะ เราจะไม่ใช่ลอนที่แบบมีความแน่นนะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ม้วนเสร็จหมดแล้วนะคะ ถ้ามองจากด้านหลังเราจะได้ผมประมาณนี้นะคะณตอนนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมีการม้วนเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ในเรื่องของพวกด้านข้างตรงนี้ให้มันพองขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของด้านหลังตรงกลางด้วยนะคะ วิธีการก็คือเราหยิบช่อเลยนะคะ เราหยิบเป็นช่อขึ้นมา แล้วจากนั้นเราก็ม้วนด้วยวิธีการเดียวกันก็คือหมุนไปด้านหลังแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นการหยิบช่อของผมที่มีการแบบว่าซอยเอาไว้ส่วนบนนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นการซอยที่แบบไล่ชั้นไล่ layer ลงไป ผมทั้งหัวมันไม่ได้เท่ากันนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราแบบจะทำให้มันพองขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องแบ่งเป็นชั้นบนและชั้นล่าง แต่ก็ถ้าแบ่งอย่างทรายอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายไงแล้วมันก็จะเร็วด้วยเวลาที่ต้องใช้นะคะ เสร็จแล้วข้างนี้ด้วย จากนั้นนะคะ ผมข้างหลังเนาะก็จะมีช่อตรงนี้นะคะก็จะใช้วิธีม้วนแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ผมที่ข้างๆพองแบบนี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ ก็คือผมหน้าตรงนี้ คือตอนแรกอะมันเป็นหน้าม้ามันก็จะเป็นหน้าม้านี้แล้วเราก็ค่อยปัดออกด้านข้างแบบนี้เนาะ แต่ทีนี้ตอนนี้มันยาวแล้วนะคะทรายก็เลยแหวกไว้ด้านข้างแบบนี้ แล้วเราก็จะหยิบเจ้าส่วนช่อหน้าม้าเนี่ยนะคะ แต่อันเนี้ยเพื่อนๆขั้นตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราใช้แกนที่มันค่อนข้างใหญ่เนาะ เวลาที่เราจะม้วนตรงข้างหน้าตรงนี้ให้ระวังช่วงหน้าผากเอาไว้นะคะ เหมือนกันก็คือ ดึงมาข้างหน้านะคะ แล้วก็หมุนปัดออกไป นี่มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เห็นไหม ข้างนี้ด้วยนะคะ อันนี้ต้องดูกระจกอะกลัว นี่นะคะ ได้แบบนี้ ตรงกลางอันนี้ก็คือเส้นมันแบบ มันเป็นเส้นที่สั้นมาก ใครไม่สามารถม้วนได้ก็เราก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วผมทรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ โดยรวมแล้วผมทรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือข้างหน้าก็จะเป็นม่านน้ำตกลงมานะคะ ทีนี้ก็อยู่ที่เราค่ะ วันไหนเราอยากจะเซตให้มันโยงๆนะคะ ก่อนที่ผมจะแห้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะดันผมขึ้นไปหน่อยให้มันเป็นแบบอุซางิจังอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็วิธีการคือเราเอามือสางๆสางๆแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ผมประมาณนี้นะคะ อย่างที่ไปบอกไปว่าทรงนี้มันเน้นเซอร์แล้วก็เน้นให้แบบเห็นว่าผมมี volume เล็กน้อยแต่ไม่ใช่การแบบเป็นเกลียวเป็นคลื่นอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่ทรงนี้เราไม่ต้องการอะไรที่มันเป็นเกลียวชัดเจนนะคะ เราต้องการให้ผมมันดูคล้ายๆคนผมหยักศกอะค่ะ คือมีคลื่นมีอะไรแบบมี volume ขึ้นมานะคะ แค่นี้ก็คือจบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เซตให้มันปาดไปข้างหลังอย่างนี้นะคะ เอาไปลองใช้กันกับทรงของเพื่อนๆในปัจจุบันได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะออกมาหน้าตาไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราอะตัดผมเอาไว้เป็นทรงแบบไหนนะคะ แต่ว่าวิธีการม้วนวิธีการทำโดยหลักๆแล้วอะส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเหมือนๆกันเองนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย